สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาเจอกันกับอัญญาบอนสีเป็น อี พี ที่สามสิบนะคะสำหรับ อี พี แบ่งปันบอนสี ส่วนวันนี้เรามีลูกไม้ก็คือหนึ่งเดียวในโลกนะคะ ลูกไม้คือไม้ที่เพาะจากเมล็ดเอามาแบ่งปัน อี พี นี้นะคะแบ่งกันไปเลี้ยงให้ไปในราคากระถางละ สามสิบห้าบาทนะคะสามกระถางร้อยกันไปเลยสำหรับ อี พี นี้ ส่วนที่พาคุณลูกค้าดูนะคะ เป็นลูกไม้ชุดใหม่ที่เรากำลังรอตู้นะคะ ซึ่งมาจัดโปรเคลียร์ตู้ให้กับคุณลูกค้าเพื่อที่จะลงลูกไม้ชุดใหม่นะคะ พามาดูก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูไม้ที่คัดมาให้กันเลยค่ะก่อนที่เราจะดูหน้าไม้กันนะคะ ฝากคุณลูกค้าแคปรูปแล้วก็แจ้งเบอร์แบบนี้เลยนะคะ หมายเลขที่เท่าไหร่ให้กับพ่อค้าด้วยนะคะ เนื่องจากว่าบางครั้งคุณลูกค้าติดต่อมาหลายหลายคนพร้อมๆกันนะคะ พ่อค้าก็จะหาต้นไม้ไม่ค่อยจะเจอนะคะสำหรับกระถางแรกนะคะ หมายเลขหนึ่งไซส์นี้แล้วก็ฟอร์มนี้เลยนะคะ กัดสีนะคะ มีจุดสีชมพูแล้วก็สีขาวนะคะ กระดูกเขียว โตๆแบบนี้นะคะสำหรับกระถางที่หนึ่งค่ะ ค่าจัดส่งก็เช่นเคยนะคะ กรณีโอน ห้าสิบบาท จะกี่กระถางก็ ห้าสิบบาท กรณีเก็บเงินปลายทาง เจ็ดสิบบาท เหมาเหมาไม่มีการบวกเพิ่มนะคะ พื้นที่ห่างไกลก็ไม่ได้บวกเพิ่มสำหรับลูกไม้กระถางที่สอง กระถางนี้ลูกไม้หมายเลขสามนะคะ กระดูกก็จะเป็นสีน้ำตาลนะคะ กัดใบเขาก็จะออกเป็นสีน่าจะน้ำตาลอมชมพูนะคะ มีลูกแล้วมีน้องๆแล้วนะคะสำหรับลูกไม้กระถางที่สามค่ะ มาดูกันที่กระถางนี้กระถางที่สี่นะคะ มีความออกเป็นโทนสีส้มๆนะคะ นี่มีเปรอะๆด่างๆแบบนี้นะคะ ให้ดูกันชัดๆเลย กระถางนี้หมายเลขห้า กระดูกจะเป็นสีแดงเข้มๆแบบนี้นะคะ กัดสีเริ่มมาแล้วสำหรับลูกไม้กระถางที่ห้า ต้นนี้หมายเลขหกค่ะ กระดูกจะเป็นสีเขียวเข้มเลยนะคะ เริ่มกัดสีมาแล้วเป็นสีชมพูแบบนี้นะคะ กระถางนี้เป็นหมายเลขเจ็ดนะคะ ดูจากลักษณะทรงนะคะ จะเป็นทรงคอมแพคคือไม่สูงมากนะคะ ใบออกจะดกนะคะ ลูกไม้กระถางที่เจ็ดค่ะ ต้นนี้กระถางที่แปดค่ะ ต้นนี้ออกจะติดนะคะ ด่างแดงนะคะ ต้นนี้กระถางที่เก้านะคะ กระดูกสีเขียวพื้นใบสีเขียวกัดจุดแดงแล้วก็พื้นออกจะกัดออกจะนะคะ โทนขาวๆแล้วนะคะ แอบมีลูกเล็กๆแล้วด้วยนะคะ กระถางนี้หมายเลขสิบค่ะ ต้นโตๆฟอร์มแบบนี้เลย มีทั้งหมดห้าใบแล้วนะคะ ขอบสีเขียวนะคะ ลักษณะกัดสีเขาจะเป็นสีชมพูก้าน ก้านก็เป็นสีชมพูนะคะ ต้นนี้กระถางที่สิบเอ็ดนะคะ ขอบสีเขียว ออกจะลักษณะเป็นบอนใบไผ่นะคะ ใบหอก รากเดินดีทะลุก้นกระถางแล้วนะคะ นี่เลย กระถางที่สิบเอ็ดค่ะ มาดูกันที่กระถางที่สิบสองค่ะ กระถางนี้หมายเลขที่สิบสามนะคะ ลักษณะทรงใบเป็นใบหอกนะคะสำหรับลูกไม้กระถางที่สิบสามค่ะสำหรับกระถางนี้นะคะ เป็นกระถางที่สิบสี่นี่เลย มีด่างๆปะปายนะคะสำหรับใบนี้ก็มีติดด่างนะคะ มีลูกเล็กๆแล้ว หมายเลขที่สิบสี่ค่ะ กระถางนี้นะคะ หมายเลขที่สิบห้า นะคะ นี่จะเป็นออกโทนสีแดงเข้มๆนะคะสำหรับกระถางนี้ กระถางนี้หมายเลขที่สิบหก แบบนี้เลย มีลูกเล็กๆนะคะ อาจจะด้วยจากหลายๆเมล็ดนะคะ ที่บางทีเวลาเพาะเนี่ยเมล็ดของบอนสีก็อาจจะเกาะกันหรือว่าติดติดกันนะคะ เวลาเอามาลงกระถาง เขาก็เลยจะมีบางกระถางที่มีหลายๆต้นนะคะ ลูกไม้กระถางที่สิบเจ็ด เราจัดส่งให้ทั้งกระถางเลยนะคะ ครอบแก้วลงกล่อง จัดส่งทางไปรษณีย์ไทยแบบ อี เอ็ม เอส นะคะ โดยเฉลี่ยลูกค้าก็จะได้รับต้นไม้หลังจากที่ พ่อค้าทำการแจ้งเลขไปนะคะ หนึ่งถึงสอง วัน นะคะ หมายเลขที่สิบแปด เป็นบอนใบไผ่นะคะ เลือกมาให้ใน อี พี ที่สามสิบนะคะ คุณลูกค้าท่านใดสนใจหมายเลขไหน ก็แคปเบอร์โทรมาแจ้งที่พ่อค้าได้เลยนะคะ ต้นนี้นะคะ หมายเลขที่สิบเก้า ลักษณะทรงเขาก็จะโตๆแบบนี้แล้วนะคะ สำหรับลูกไม้หมายเลขที่สิบเก้า นะคะ ราคากระถางละ สามสิบห้า บาท สามกระถางร้อย กระถางนี้หมายเลขที่ยี่สิบ นะคะ กระถางนี้หมายเลขที่ยี่สิบเอ็ด นะคะ ก็จะกอกอแบบนี้นะคะ มีหลายต้น นะคะ ต้นนี้หมายเลขที่ยี่สิบสอง นะคะ เห็นเขียวๆจุดแดงๆแบบนี้ แม่เขาเป็นแก้วกันดาด่างนะคะ ลูกไม้หมายเลขที่ยี่สิบสามค่ะ กระถางละสามสิบห้าบาท สามกระถางร้อยกันไปเลย นะคะ กระถางนี้หมายเลขที่ยี่สิบสี่ค่ะ เป็นสีชมพูพาสเทลนะคะ กระดูกจะเป็นสีเขียวเข้ม เขียวขี้ม้าไปเลยค่ะ สำหรับก้านของเขาก็จะเป็น น่าจะเป็นก้านสีดำนะคะ แม่ค้าขอตีเป็นก้านดำละกันเนาะ นะคะ เขาก็จะมีลูกเล็กๆอีกเช่นกันนะคะ กระถางนี้กระถางที่ยี่สิบห้า นะคะ ฟอร์มนี้มีทั้งหมดหกใบแล้วนะคะ หมายเลขที่ยี่สิบห้าค่ะ กระถางนี้หมายเลขที่ยี่สิบหกค่ะ กระดูกสีเขียวเข้ม มีจุดสีชมพูอมแดงๆนะคะ ซ้อนกันอยู่ รากก็ทะลุก้นกระถางนะคะ สำหรับลูกไม้หมายเลขที่ยี่สิบหกค่ะ กระถางนี้เป็นหมายเลขที่ยี่สิบเจ็ดค่ะ นี่เลย กระถางที่ยี่สิบแปดเป็นบอนใบไผ่ติดด่างนะคะ แบบนี้เลย ฟอร์มโตๆกันแล้ว มีทั้งหมดห้าใบกับอีกหนึ่งหลอดนะคะ มีติดด่างนะคะ กระถางนี้เป็นกระถางที่ยี่สิบเก้าเป็นใบไผ่โทนสีทองเลยนะคะ สำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบบอนใบไผ่ กระถางที่สามสิบค่ะ ลักษณะฟอร์มหน้าไม้เป็นเฉดสีแบบนี้เลยนะสำหรับหมายเลขที่สามสิบเอ็ดนะคะ ลักษณะทรงใบเขาก็จะแบบนี้เลยนะคะ รากเดินทะลุก้นกระถางเป็นที่เรียบร้อยแล้วต้นโตๆแบบนี้สำหรับลูกไม้หมายเลขที่สามสิบเอ็ดค่ะ ลูกไม้กระถางที่สามสิบสองนะคะ โคนใบเขาก็จะสีประมาณนี้นะคะ กระถางนี้มีทั้งหมดสองต้น ต้นโตๆแล้วนะคะ บางทีคุณลูกค้าใหม่ที่เข้ามาดูคลิปนะคะ อาจจะสงสัยว่าไอ้คราบขาวๆเนี้ยนะคะ ไม่ต้องตกใจเป็นคราบฉีดกันเชื้อรานะคะ ที่ที่ทางอัญญาบอนสีได้มีการฉีดป้องกันเชื้อราในช่วงฤดูหนาวนะคะ ลูกไม้กระถางที่สามสิบสามมาเป็นพุ่มแน่นๆแบบนี้เลยนะคะ สำหรับคุณลูกค้าที่เลื่อนมาดูจนจบคลิปก็จะมีแทรกลูกไม้แบบพิเศษพิเศษให้เรื่อยๆนะคะสำหรับกระถางที่สามสิบสามค่ะ ลูกไม้กระถางที่สามสิบสี่มีสองต้นในหนึ่งกระถางนะคะ นี่เลย แล้วก็อีกเฉดหนึ่งเขาก็จะออกโทนสีแบบนี้นะคะ ออกดุดุน้ำตาลน้ำตาลเนาะสำหรับกระถางละสามสิบห้าบาท หมายเลขที่สามสิบสี่ค่ะ กระถางนี้หมายเลขที่สามสิบห้าค่ะ กระถางนี้หมายเลขที่สามสิบหกค่ะ นี่เลย สี่ใบกับอีกหนึ่งหลอดนะคะสำหรับลูกไม้กระถางที่สามสิบหกค่ะ กระถางที่สามสิบเจ็ดค่ะ เขาจะเป็นโทนออกสีน้ำตาลออกทองทองนะคะสำหรับลูกไม้กระถางนี้ กระถางนี้หมายเลขที่สามสิบแปดค่ะ ติดด่างมาแล้วนะคะ หมายเลขที่สำหรับลูกไม้หมายเลขที่สามสิบแปดนะคะ กอกอใบดกๆแน่นๆแบบนี้เลยนะคะ กระถางนี้หมายเลขที่สี่สิบค่ะ นะคะเขาก็จะออกเป็น โทนออกสีเหลืองๆนะคะสำหรับกระถางนี้ กระถางนี้หมายเลขที่สี่สิบเอ็ดค่ะ แบบนี้เลย ฟอร์มนี้เลยนะคะ พิจารณาตามที่แม่ค้าหยิบให้ดูได้เลย กระถางนี้หมายเลขที่สี่สิบสองค่ะ น้องก็จะออกเป็นสีแดงเข้มๆแบบนี้เลยนะคะ มีสองต้นในหนึ่งกระถาง นะคะ ลูกไม้หมายเลขที่สี่สิบสองค่ะ หมายเลขที่สี่สิบสามนะคะ ก็จะด่างๆเปอะๆแบบนี้นะคะ นี่เลยนะคะสำหรับคราบขาวๆคุณลูกค้าที่เพิ่งแวะเวียนเข้ามาชมอัญญาบอนสีนะคะ เป็น ยาป้องกันเชื้อราที่ทางอัญญาบอนสีได้ฉีด ป้องกันเอาไว้นะคะ หมายเลขที่สี่สิบสี่ค่ะ ก็จะสีแบบนี้ทรงใบก็ประมาณนี้เลยนะคะ กระถางนี้หมายเลขที่สี่สิบห้าเป็นบอนใบไผ่นะคะ ลักษณะสามใบหนึ่งหลอด กระถางที่สี่สิบหกค่ะ แบบนี้เลยสามสิบห้าบาททุกกระถางนะคะสามกระถางร้อย นะคะ หมายเลขที่สี่สิบหกค่ะ หมายเลขที่สี่สิบเจ็ด นะคะก็แน่นๆแบบนี้เลย มาดูกันที่กระถางนี้นะคะ หมายเลขที่สี่สิบแปดค่ะ กระถางที่สี่สิบเก้าค่ะ นะคะเขาก็จะมีติดด่างประปรายนะคะ สำหรับลูกไม้หมายเลขที่สี่สิบเก้าค่ะ กระถางนี้หมายเลขที่ห้าสิบ ติดด่างเขียวๆแบบนี้นะคะ ฟอร์มแบบนี้เลยสามใบกับอีกหนึ่งหลอด หมายเลขที่ห้าสิบจ้า กระถางนี้หมายเลขที่ห้าสิบเอ็ด ก็จะเป็นสีชมพูปุกพาสเทลนะคะสำหรับคนที่ชอบ ทรงโทนนี้นะคะหมายเลขที่ห้าสิบเอ็ดจ้า กระถางนี้หมายเลขที่ห้าสิบสองค่ะกระถางละสามสิบห้าบาทสามกระถางร้อยกันไปเลยนะคะ แบ่งๆกันไปเลี้ยงนะคะ กระถางนี้หมายเลขที่ห้าสิบสาม นะคะ ฟอร์มโตๆแข็งแรงใบหนาๆดกๆนะคะสำหรับ ลูกไม้ใน อี พี ที่สามสิบหมายเลขที่ห้าสิบสามจ้ะ ต้นนี้เป็นหมายเลขที่ห้าสิบสี่ นะคะ ก้านสีดำกระดูกสีน้ำตาลสีเข้มๆแบบนี้นะคะหมายเลขที่ห้าสิบสี่ค่ะ กระถางที่ห้าสิบห้าจ้า แบบนี้เลย เรามาดูกันที่กระถางที่ห้าสิบหกใบมันมันเงาเงาแบบนี้นะคะต้นโตๆแบบนี้เลยสามสิบห้าบาททุกกระถางสามกระถางร้อยค่าจัดส่งแบบโอนห้าสิบบาทเก็บเงินปลายทางเจ็ดสิบบาทเหมาเหมากันไปเลยนะคะไม่มีบวกเพิ่มพื้นที่ห่างไกลเราก็ไม่ได้บวกเพิ่มนะคะ กระถางที่ห้าสิบเจ็ดค่ะสายหวานหวานนะคะก็จะมีติด ด่างๆ ไปให้ด้วยนะคะ กระถางนี้หมายเลขที่ห้าสิบแปดค่ะ ฟอร์มแบบนี้เลย นะคะ นี่ หมายเลขที่ห้าสิบเก้านะคะ สะดือก็จะเป็นสีน้ำตาลเข้มๆนะคะทรงใบเขาก็จะเป็นลักษณะ บิดๆเกลียวๆนะคะ พื้นใบก็จะเป็นสีชมพู พาสเทลชมพูหวานๆนะคะสำหรับหมายเลขที่ห้าสิบเก้า สำหรับกระถางสุดท้ายใน อี พี นี้นะคะหมายเลขที่หกสิบนะคะเขาจะเป็นลูกแก้วกันดาด่างเนาะต้นนี้ติดด่างเป็นที่เรียบร้อยนะคะฝากคุณลูกค้าไป เลี้ยงเลี้ยงนะคะช่วยกัน ดูแลนะช่วงอากาศหนาวบอนสีที่หลายๆท่านอาจจะไม่มีตู้นะคะเขาอาจจะยุบตัวหรือว่าความสวยงามเขาอาจจะลดลงนะคะไม่ต้องตกใจเนาะเดี๋ยวยังไงหมดหนาวเดี๋ยวเขาก็จะกลับมานะคะมีสีสันสวยงามฟอร์มกอโตโตแข็งแรงให้เราได้ชื่นชมเหมือนเดิมสำหรับ อี พี นี้นะคะทางอัญญาบอนสีก็ต้องฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ผิดพลาดประการใดยังไงก็ต้องกราบขออภัยไว้ด้วยนะคะฝากกดติดตาม ช่องอัญญาบอนสีไว้ด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาแบ่งปัน บอนสีหรือว่าแบ่งปันความรู้ต่างๆนะคะ กันอีกครั้งหนึ่ง อี พี นี้ก็ต้องสวัสดีค่ะ